หยุดสักครู่แล้วตั้งใจฟังฉันให้ดี สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดอาจดูไร้เหตุผลแต่เชื่อเถอะ มันคือความจริงแท้ที่สุดทุกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับความสำเร็จนั้น ล้วนผิดทั้งหมด ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของสติปัญญาไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาและไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์แต่มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งโลกเท่านั้นที่กล้าจะลงมือทำ และคุณรู้ไหมว่าอะไรที่น่าประหลาดใจที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นครอบครองทรัพย์สินเกือบทั้งหมดของโลกตอน นี้ลองคิดดูสิ ถ้าทุกอย่างที่คุณเคยถูกสอนเกี่ยวกับการหาเงินเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดล่ะ ถ้าเพียงไม่กี่เดือน จากนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทั้งหมดล่ะ ฉันได้เรียนรู้ว่าแค่เพียงหนึ่งแนวคิด ก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ฉันไม่ได้พูดถึงแนวคิดธรรมดาธรรมดาที่ผ่านมาแล้ว ก็ผ่านไปในแต่ละวันแต่พูดถึงแนวคิดที่ฝังลึกอยู่ในใจคุณที่ทำให้คุณนอนไม่หลับในตอนกลางคืน และทำให้หัวใจคุณเต้นแรงขึ้นแนวคิดแบบนั้นแหละที่พาฉันออกจากความธรรมดาในตอนนั้นฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีการศึกษา ไม่มีปริญญาไม่มีแผนชีวิตฉันทำงานที่ น่าอายและเหน็ดเหนื่อยใช้ชีวิตแต่ละวันเพื่อจ่ายบิลและแล้ววันหนึ่งมีคนยื่นหนังสือให้ฉันเล่มหนึ่งชื่อว่าคิดแล้วรวย ฉันไม่เคยรู้เลยว่าหนังสือเล่มนั้นจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของฉันได้อย่างสิ้นเชิงแต่สิ่งที่เปลี่ยนฉันไม่ใช่หนังสือเล่มนั้น มันคือแนวคิดที่เกิดขึ้นในใจระหว่างที่ฉันอ่านแนวคิดที่บอกฉันว่า คุณสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ถ้าคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง ฉันเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีอะไรเลยฉันเปิดบริษัททำความสะอาดเล็กๆ มันเป็นงานง่ายๆบางครั้งก็น่าขายหน้าแต่เอ เป็นก้าวแรกในเส้นทางใหม่ที่ฉันเชื่อมั่นอย่างแท้จริงฉันยังจำได้ชัดเจน ตอนนั้นฉันได้รับเงินเพียง สามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งเท่ากับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไทย สามสิบ ดอลลาร์นั้น อาจดูเล็กน้อย ในตอนนี้แต่ตอนนั้น มันมีความหมายยิ่งใหญ่ เพราะฉันไม่ได้แค่ทำความสะอาดพื้นฉันกำลังขัดเกลาความคิดของตัวเองฉันกำลังฝึกสมองให้เชื่อว่าฉันสามารถเป็นมากกว่าที่เคยเป็นลองคิดดูสิว่ามีแนวคิดที่ทรงพลังมากมายแค่ไหนที่ผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกตบางครั้งคุณอาจรู้สึกอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เปิดธุรกิจเปลี่ยนอาชีพหรือเรียนรู้อะไรสักอย่าง แต่เสียงหนึ่งในใจคุณพูดว่า ยังไม่ถึงเวลาคุณไม่มีเงินคุณไม่มีเวลา แล้วคุณก็เชื่อมันนั่นแหละคือกับดักมันไม่ใช่การขาดทรัพยากรที่ทำให้คนหยุดนิ่งแต่มันคือการขาดการตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแนวคิดให้กลายเป็นการกระทำฉันเอง ก็เคยลังเลหลายครั้งกลัวสงสัย และคิดว่าฉันทำไม่ได้แต่ฉันได้เรียนรู้บางอย่างที่ไม่มีวันลืม แนวคิดจะมีพลังก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำกับมันคุณอาจมีแนวคิดที่ดีที่สุดในโลกแต่ถ้าไม่ทำมันก็จะตายไปการกระทำคือออกซิเจนของแนวคิดตอนที่ฉันเริ่มต้นธุรกิจแรกฉัน อันไม่รู้เรื่องการทำความสะอาดการบริหารหรือการขายเลยฉันเพียงแค่ตัดสินใจว่าจะต้องทำให้สำเร็จและฉันก็ทำได้ในปีแรกบริษัทเล็กๆของฉันทำรายได้มากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ซึ่งเท่ากับประมาณ สามจุดหก ล้านบาทไทยตอนนั้นเองฉันเข้าใจว่าความลับไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณทำแต่อยู่ที่คุณกลายเป็นใครในทุกๆการกระทำและนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจแนวคิดที่ถูกต้องจะเปลี่ยนคุณก่อนที่มันจะปรากฏในโลกแห่งความจริงเมื่อคุณมุ่งมั่นอย่างแท้จริงบางสิ่งจะเปลี่ยนภายในตัวคุณพฤติกรรมของคุณเปลี่ยนท่าทีของคุณเปลี่ย ย่นแววตาของคุณเปลี่ยนผู้คนเริ่มมองคุณต่างไปไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะคุณเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง งานวิจัยด้านจิตวิทยาพฤติกรรมชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจของเราถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกนั้นถูกหล่อหลอมด้วยแนวคิดที่คุณป้อนเข้าไปทุกวันถ้าคุณป้อนมันด้วยความสงสัยความกลัวและความคิดจำกัดมันก็จะสร้างสิ่งเหล่านั้นกลับมาในชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณป้อนมันด้วยเป้าหมายการเติบโตและความมั่งคั่งมันจะเริ่มสร้างพฤติกรรมอัตโนมัติที่พาคุณเข้าใกล้สิ่งเหล่านั้นมากขึ้นฉันไม่ตัก ต้องฝืนเปลี่ยนตัวเองเลยทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเพราะแนวคิดที่ถูกต้องได้เปลี่ยนฉันจากภายในสู่ภายนอกตอนนี้ลองคิดดูสิมีกี่แนวคิดแล้วที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้แต่คุณปล่อยให้มันผ่านไปมีกี่ครั้งที่คุณอยากทำสิ่งใหม่แต่ล้มเลิกเพราะมีคนบอกว่า มันไม่ทำเงินหรือมันเสี่ยงเกินไป คนส่วนใหญ่ทำลายความฝันของตัวเองเพราะพยายามใช้เหตุผลมากเกินไปแต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากเหตุผลมันเกิดจากศรัทธาและศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น ในแนวคิดที่กำลังเติบโตอยู่ในใจคุณฉันมักจะพูดเสมอว่า แนวคิดคือเมล็ดพันธุ์แต่คุณปล่อยให้เมล็ดพันธุ์กี่เมล็ดตายไปเพราะคุณไม่กล้าปลูกมัน ฉันปลูกหนึ่งเมล็ด และมันงอกงามกลายเป็นนับพันเม็ดทุกวันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความอุดมสมบูรณ์นั้นอยู่เพียงการกระทำเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ คือการกล้าพูดคำว่าใช่กับแนวคิดหนึ่งดังนั้นจงหยุดสักครู่แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้มีความคิดอะไรที่กำลังเคาะประตูจิตใจของคุณอยู่หรือไม่ความคิดที่คุณพยายามเพิกเฉยเพราะมันดูยิ่งใหญ่เกินไปกล้าหาญเกินไปหรืออาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยแล้ว ถ้าความคิดนั้นเองคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างล่ะ ตอนที่ผมเริ่มต้นผมมีเพียงเงินสามสิบดอลลาร์ซึ่งเท่ากับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ในตอนนี้การกระทำเล็กๆนั้นได้นำผมไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยเป้าหมายความมั่งคั่งและอิสรภาพไม่ใช่เพราะจักรวาลเลือกจะให้โชคผมแต่เพราะผมตัดสินใจที่จะเชื่อในความคิดหนึ่งและปฏิเสธที่จะปลอบ ยอให้มันตายไปหยิบกระดาษขึ้นมาทันทีแล้วเขียนความคิดเพียงหนึ่งอย่างที่หากคุณมีความกล้าที่จะลงมือทำมันอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ภายในสิบสองเดือนข้างหน้ามันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์แบบเพียงแค่เขียนลงไปเมื่อคุณเขียนความคิดออกมาคุณได้เริ่มให้รูปกับสิ่งที่มองไม่เห็นและทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่มองไม่เห็นนี้บางทีคุณอาจคิดว่ามันเรียบง่ายเกินไปแต่จงจำไว้ว่าความเรียบง่ายนี่แหละที่ เก้าสิบเก้าส่วนร้อยของผู้คนมองข้าม และเพียงหนึ่งส่วนร้อยเท่านั้นที่นำไปใช้คนส่วนใหญ่ทำให้ความสำเร็จซับซ้อนเพราะพวกเขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาได้ขนาดนั้นแต่ความลับก็คือจงลงมือทำกับความคิดหนึ่งเดียวของคุณจนกว่ามันจะเบ่งบานขึ้นมานี่คือวิธีที่นักมองการไกลนักประดิษฐ์และผู้นำถือกำเนิดขึ้นพวกเขาไม่ได้เริ่มจากแผนที่สมบูรณ์แบบพวกเขาเริ่มจากความคิดหนึ่งเดียวและหากคุณบอกผมว่าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนผมจะตอบว่าจงเริ่มจากที่ที่คุณอยู่ใช้สิ่งที่คุณมีทำสิ่งที่คุณทำได้เพราะนี่คือหนทางที่จักรวาลตอบสนองมันไม่ให้รางวัลกับคนที่รอคอยแต่ให้กับคนที่ลงมือทำความคิดที่ลงมือทำจริงมีพลังมาก ว่าความตั้งใจนับพันที่เก็บซ่อนไว้ ดังนั้นไม่สำคัญว่าความฝันของคุณจะใหญ่แค่ไหนสิ่งที่สำคัญคือขนาดของการตัดสินใจของคุณและบางทีในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเมื่อคุณหันกลับมามองคุณจะรู้ว่าทุกอย่างเริ่มขึ้นในวันนี้ จากความคิดเรียบง่ายและความกล้าที่จะเชื่อในมัน ตลอดช่วงชีวิตส่วนใหญ่ของผมผมเคยเชื่อในคำโกหกที่ว่าการจะประสบความสำเร็จได้ต้องเป็นคนฉลาดมากจริงๆผมเคยเชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งสงวนไว้สำหรับอัจฉริยะสำหรับคนที่มีปริญญาแขวนอยู่บนผนังและมีคำตอบสำหรับทุกสิ่งและเพราะผมเชื่อเช่นนั้นผมจึงทำตัวเล็กลงผมขัดขวางตัวเองก่อนจะเริ่มแม้แต่จะลองทำผมมองตัวเองแล้วคิดว่าคนอย่างผมจะรวยได้ยังไงในเมื่อยังเรียนไม่จบเลยความเชื่อนั้นกักขังผมไว้นานหลายปีจนวันหนึ่งผมได้ค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาลความสำเร็จไม่เกี่ยวกับสติปัญญาแต่มันเกี่ยว ว่ากับวิธีที่คุณคิด ผมเริ่มสังเกตโลกที่อยู่รอบตัวเห็นคนที่ฉลาดมากมายต้องดิ้นรนหาเงินใช้เป็นหนี้เครียดและวิตกกังวลแต่ก็เห็นคนธรรมดาที่ไม่มีการศึกษาสูงกลับร่ำรวยอย่างน่าทึ่งตอนนั้นเองผมถึงได้เข้าใจว่าระหว่างความรู้กับความเข้าใจนั้นต่างกันอย่างมหาศาลความรู้คือข้อมูลส่วนความเข้าใจคือการลงมือทำและสิ่งที่แยกทั้งสองออกจากกันคือรูปแบบความคิดที่คุณหล่อเลี้ยงในแต่ละวัน ผมไม่ได้ฉลาดขึ้นตามกาลเวลาผมเพียงแค่เปลี่ยนวิธีที่จิตใจของผมตีความความจริงเดิมทีผมคิดเหมือนกับคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าผมต้องทำงานหนักกว่าเดิม ต้องใช้เวลามากขึ้นต้องออกแรงมากขึ้นเหมือนกับว่าปริมาณเหงื่อ จะกำหนดระดับของความสำเร็จแต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาคือความเหนื่อยล้าจนผมได้เข้าใจความจริงอันทรงพลังความมั่งคั่งเป็นเรื่องของจิตสำนึกไม่ใช่เรื่องของความพยายาม ผู้คนมักคิดว่าเงินเป็นสิ่งภายนอกขึ้นอยู่กับสถานการณ์การติดต่อหรือโอกาสแต่แท้จริงแล้วเงินเป็นเพียงกระจกสะท้อนมันสะท้อนสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับมันหากคุณคิดว่าเงินเป็นสิ่งสกปรกมันจะหนีห่างจากคุณหากคุณเชื่อว่ามันได้มายาก มันก็จะยากต่อไปหากคุณรู้สึกผิดที่อยากมีมันคุณจะไม่มีวันรักษามันไว้ได้ ผมต้องเผชิญหน้ากับความจริงข้อนี้และตระหนักว่าปัญหาไม่เคยอยู่ที่เศรษฐกิจ หรือโอกาสแต่มันอยู่ในใจของผมเองผมเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อผมหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาแล้วเขียนทุกความคิดที่ผมมีเกี่ยวกับเงินผมจำได้ชัดเจนว่าเงินหายากเงินไม่ตกมาจากฟ้าต้องพึ่งโชคคนรวยเข้าไม่ได้ในสวรรค์ ผมมองดูประโยคเหล่านั้นแล้วถามตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหนใครเป็นคนสอนผมผมตระหนักได้ว่าไม่มีความคิดไหนเป็นของผมเองเลยมันเป็นความเชื่อที่สืบทอดมาจากครอบครัวโรงเรียนและสังคมผมใช้ชีวิตตามความเชื่อที่ไม่ใช่ของผมและนั่นคือคุกที่อันตรายที่สุดการเชื่อว่าความคิดของคุณคือความจริงทั้งที่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากสิ่งที่คุณได้ยินมาตลอดชีวิต และวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันเรื่องนี้การศึกษาด้านประสาทพลาสติกพบว่าสมองของมนุษย์สร้างวงจรซ้ำๆยิ่งคุณตอกย้ำความเชื่อใดมากเท่าไรมันก็จะยิ่งดูเหมือนจริงเท่านั้นสมองไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่ถูกทำซ้ำดังนั้นถ้าคุณเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการได้ยินว่าเงินหายากซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณก็จะเชื่อว่ามันคือความจริงจนกว่าคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนมันด้วยตัวเอง สมองยอมรับความเชื่อว่าเป็นความจริงอย่างไม่มีข้อสงสัย และจะปรับพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เชื่อนั้น แต่สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มทำลายรูปแบบเดิมๆของมัน เมื่อตอนที่ฉันเริ่มพูดกับตัวเองอย่างมีสติว่าความมั่งคั่งคือพลังงานที่จะไหลไปหาผู้ที่เคารพ และเข้าใจมันโลกของฉันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทันใดนั้นฉันเริ่มเห็นโอกาสในที่ที่เคยเห็นแต่สิ่งกีดขวางผู้คนใหม่ๆปรากฏขึ้นความเชื่อมโยงใหม่ๆเกิดขึ้นและสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้กลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เพราะโลก เปลี่ยนแต่เพราะฉันเปลี่ยนมุมมองที่ใช้มองโลก บางทีนี่อาจเป็นคำถามที่คุณควรถามตัวเองตอนนี้ว่าความจริงทางการเงินของคุณนั้นเป็นเพียงภาพสะท้อนของความเชื่อเกี่ยวกับเงินมากน้อยเพียงใดคุณเคยบอกกับตัวเองกี่ครั้งแล้วว่าฉันทำไม่ได้ มันไม่ใช่สำหรับฉัน หรือฉันไม่ดีพอและสิ่งสำคัญที่สุดคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตัดสินใจเชื่อในทางตรงกันข้ามการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้งการตัดสินใจที่จะคิดในแบบที่แตกต่างออกไป ฉันจำได้ว่ามีคืนหนึ่งที่ฉันนั่งอยู่คนเดียวมีใบแจ้งหนี้กองอยู่บนโต๊ะรู้สึกปวดท้องเพราะกังวลและอับอายที่ต้องเผชิญกับภาวะไม่มีเงินอีกครั้งแต่ในความเงียบอันหนักอึ้งนั้นฉันตระหนักได้ว่าไม่ใช่เงินที่ฉันขาดแต่คือความชัดเจนและศรัทธาในตัวเองและในช่วงเวลานั้นเองความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจว่าถ้าจิตของฉันสร้างความขาดแคลนขึ้นมาได้มันก็สามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ได้เช่นกันจากจุดนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ฉันเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนที่มั่งคั่งแม้ว่ายังไม่มีเงินฉันเริ่มพูดเดินแต่งตัวและแสดงออกในแบบที่ต่างออกไปมันอาจดูเหมือนบ้าแต่ไม่ใช่เลยฉันกำลังปรับโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองใหม่เพราะนั่นคือสิ่งที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำพวกเขาไม่รอให้รวยก่อนถึงจะคิดแบบคนรวยแต่พวกเขาคิดแบบคนรวยก่อนแล้วความมั่งคั่งจึงเกิดขึ้น หลายคนมักถามฉันว่าถ้ามันไม่สำเร็จล่ะและฉันก็มักตอบว่า แล้วถ้ามันสำเร็จล่ะความกลัวคือข้ออ้างโปรดของความขาดแคลนมันทำให้คุณเชื่อว่าควรจะอยู่เล็กๆต่อไปแต่แนวคิดแห่งความมั่งคั่งเริ่มจากการเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความอยากรู้แทนที่จะคิดว่าถ้าฉันล้มเหลวล่ะให้ถามว่าถ้าฉันได้เรียนรู้ล่ะ การเปลี่ยนมุมมองเช่นนี้แหละคือประตูสู่การขยายตัวของชีวิต มีงานวิจัยจาก Harvard Business Review ที่แสดงให้เห็นว่าคนที่มีแนวคิดแบบเติบโตคือผู้ที่เชื่อว่าตนเองสามารถพัฒนาได้มีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างต่อเนื่องสูงกว่าคนทั่วไปถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับระดับสติปัญญาแต่เกี่ยวกับวิสัยทัศน์พวกเขาเชื่อว่าตนสามารถเรียนรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตและสมองก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับความเชื่อนั้น จิตใจของเราก็เหมือนเครื่องรับวิทยุมันส่งความถี่ออกไปและจักรวาลก็ตอบสนองในความถี่เดียวกันถ้าความถี่ของคุณคือความกลัวคุณจะดึงดูดความขาดแคลนแต่ถ้าความถี่ของคุณคือความศรัทธาและความกตัญญูคุณจะดึงดูดโอกาสความแตกต่างนั้นมองไม่เห็นแต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่มหาศาลและสิ่งที่น่าทึ่งคือแทบไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งนี้เลยผู้คนมักใช้ชีวิตตอบสนองต่อโลกภายนอกทั้งที่ความลับจริงๆคือการสร้างโลกภายในที่คุณอยากเห็นสะท้อนออกมา ฉันเข้าใจอย่างชัดเจนในที่สุดว่าเงินไม่ได้เปลี่ยนแปลงว่าคุณเป็นใครมันเพียงขยายสิ่ง ที่มีอยู่ในตัวคุณถ้าคุณไม่มั่นใจเงินจะขยายความไม่มั่นใจนั้นแต่ถ้าคุณมีน้ำใจและความคิดสร้างสรรค์มันจะขยายความอุดมสมบูรณ์และพลังสร้างสรรค์ของคุณออกไปเงินเป็นสิ่งที่เป็นกลางมันเป็นเพียงกระจกสะท้อนและตราบใดที่คุณยังเชื่อว่ามันคือปัญหาคุณก็จะยังคงพยายามแก้สิ่งที่เกิดจากภายในด้วยวิธีภายนอก การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่มีต่อเงินเมื่อคุณเลิกมองมันเป็นศัตรูแต่เริ่มมองมันเป็นพันธมิตรเมื่อคุณเข้าใจว่ามันเป็นเพียงพลังงานรูปแบบหนึ่งและพลังงานจะไหลไปยังที่ที่เปิดทางให้มันอย่าปิดกั้นมันด้วยความกลัวความรู้สึกผิด หรือความเชื่อเก่าๆเริ่มมองเงินเป็นเครื่องมือแห่งการเติบโตและฉันรับรองว่าเมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองโอกาสที่เคยดูห่างไกลจะเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น คุณจะตระหนักว่าสิ่งที่แยก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกจาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สติปัญญาแต่คือระดับของการตระหนักรู้วิธีที่แต่ละคนเลือกที่จะคิดเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ใบปริญญาที่แขวนอยู่บนผนังที่จะกำหนดโชคชะตาของคุณแต่คือสิ่งที่คุณเชื่อเมื่อตอนที่ไม่มีใครมองเห็น ฉันจำได้ว่าครั้งแรกที่เดินเข้าไปในห้องประชุมขนาดใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนที่แต่งตัวดีและเปี่ยมด้วยความมั่นใจฉันยืนอยู่ด้านหลังเงียบๆรู้สึกเหมือนตัวเองแทบมองไม่เห็นด้านหน้ามีชายคนหนึ่งพูดด้วยพลังและความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมราวกับว่าเขาสามารถจับหัวใจของทุกคนในห้องไว้ได้เขาไม่ได้แค่พูดเขาทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่น และในขณะนั้นคำถามหนึ่งก็ดังก้องอยู่ในหัวของฉันว่าทำไมฉันถึงไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ อะไรที่กำลังขัดขวางไม่ให้ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากเป็นจริงๆคำตอบนั้นเรียบง่ายมากความกลัวความกลัวที่จะถูกตัดสินเป็นเวลาหลายปีที่ความกลัวนี้อยู่กับฉันมันเดินเคียงข้างฉันทำให้ฉันนิ่งงันและทำให้ฉันเงียบในเวลาที่ฉันมีสิ่งสำคัญอยากจะพูดกี่ครั้งแล้วที่ฉันอยากแสดงความคิดเห็นแต่กลับกลืนคำพูดนั้นเพราะกลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกี่ครั้งที่ฉันไม่กล้าลองสิ่งใหม่เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าโง่ นี่คือคุกที่ไม่มีใครมองเห็นแต่พันธนาการผู้คนนับล้านไว้ภายในใจ วันนั้นที่ด้านหลังห้องประชุมขณะที่ฉันเฝ้ามองชายคนหนึ่งพูดอยู่บนเวทีบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นเขาพูดประโยคหนึ่งที่ฟังแล้วเหมือนสายฟ้าแลบเข้ากลางอกฉันว่าถ้าคุณอยากเป็นอิสระคุณต้องเป็นตัวของคุณเองคำพูดนั้นกระแทกใจฉันอย่างแรงเพราะฉันรู้ดีว่าฉันไม่ได้เป็นตัวเองเลยฉันแค่เป็นในสิ่งที่คนอื่น อยากให้ฉันเป็นและในวินาทีนั้นฉันเข้าใจถึงราคาที่ต้องจ่ายอย่างเงียบงันจากการพยายามทำให้คนอื่นพอใจ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบนี้แสวงหาการยอมรับกลัวสายตาคนอื่นและปรับพฤติกรรมของตนให้เข้ากับแบบแผนที่ไม่ใช่ของตนเองเราเติบโตขึ้นพร้อมกับการเรียนรู้ว่าอย่าทำผิดอย่าสร้างปัญหาอย่าแตกต่าง โดยไม่รู้ตัวเราได้แลกสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราไปความเป็นตัวตนของเราเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนจึงรู้สึกทุกข์ใจอยู่เสมอแม้ดูเหมือนจะมีชีวิตที่ถูกต้อง พวกเขาหายใจแต่ไม่ได้มีชีวิตจริงๆ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณเริ่มต้นด้วยการอนุญาตให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่คุณเป็นหยุด รอให้โลกอนุมัติคุณหยุดขออนุญาตเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ชีวิต ไม่ให้รางวัลแก่คนที่ซ่อนตัวแต่มันมอบให้กับคนที่มีความกล้าที่จะเปิดเผยตัวตน ทุกวันนี้เมื่อฉันขึ้นเวทีหรือพูดต่อหน้าผู้คนนับพันฉันยังคงรู้สึกประหม่าความแตกต่างคือตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกนั้นคือสัญญาณว่าฉันยังมีชีวิตและฉันกำลังเป็นของจริงความกลัวยังอยู่แต่ไม่ได้ควบคุมฉันอีกต่อไปฉันมองมันแล้วพูดว่าขอบคุณที่เตือนฉันว่าฉันกำลังเติบโต อิสรภาพเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณเลือกที่จะซื่อสัตย์ต่อตัวเองแม้ว่าจะหมายถึงการถูกเข้าใจผิดเพราะชีวิตที่คุณฝันถึงไม่ได้อยู่หลังความสำเร็จแต่อยู่หลังความกลัวที่จะถูกตัดสินต่างหาก ความสงสัยคือขโมยที่เงียบที่สุดแต่ทำลายล้างที่สุดมันไม่ตะโกนไม่ปรากฏตัวอย่างฉับพลันแต่มันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาจนทำให้คุณสูญเสียความสามารถในการลงมือทำฉันเคยติดอยู่ในกรงของมันมาหลายปีกลัวที่จะทำผิดกลัวที่จะดูโง่กลัวที่จะพยายามแล้วล้มเหลว ฉันจำได้ว่าหลายครั้งที่ฉันนั่งอยู่ในการประชุมโดยไม่พูดอะไรทั้งที่ฉันมีความคิดที่อาจเปลี่ยนแปลงทิศทางของเรื่องราวได้ฉันรู้ว่าฉันสามารถมีส่วนร่วมได้แต่ความกลัวว่าคนอื่น จะคิดอย่างไรถ้าฉันพูดผิดมีอิทธิพลมากกว่าความปรารถนาที่จะพูดฉันจึงเลือกที่จะออกจากห้องไปอย่างเงียบๆด้วยความผิดหวังแทนที่จะเสี่ยงต่อการถูกตัดสิน และนี่คือวิธีที่ความสงสัยค่อยๆทำลายคุณทีละน้อยด้วยการยอมจำนวนเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่ค่อยๆพาคุณห่างออกจากความยิ่งใหญ่ของตัวเองฉันเคยเชื่อว่าความสงสัยคือความรอบคอบว่าควรคิดให้มากก่อนลงมือวัดทุกผลลัพธ์และรอเวลาที่เหมาะสมแต่เวลานั้นไม่เคยมาถึงเลย เพราะความสงสัยไม่ได้แสวงหาความปลอดภัยแต่มันแสวงหาการควบคุมและการควบคุมอย่างสมบูรณ์นั้นเป็นเพียงภาพลวงตาขณะที่คุณพยายามจะคาดเดาทุกรายละเอียดชีวิตก็ยังคงดำเนินไปโอกาสมาแล้วก็ผ่านไปผู้คนที่มีความกล้าน้อยกว่าแต่กล้ากว่าเดินหน้าไปข้างหน้าในขณะที่คุณยังคงยืนนิ่งมองดูและพยายามเข้าใจว่าคุณทำผิดตรงไหนแต่ความผิดไม่ได้อยู่ที่การพยายามแต่อยู่ที่การรอนานเกินไป จนกระทั่งฉันได้รู้จักกับเอิร์ลไนติงเกลและได้ยินคำพูดหนึ่งที่พลิกโลกของฉันกลับหัวเขากล่าวว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนอื่น ทำได้แต่ตัวเองทำไม่ได้ตอนนั้นฉันคิดว่าเขาพูดถูกแต่คงไม่เกี่ยวกับฉันแล้วฉันก็ได้ตระหนักถึงความมืดบอดของตัวเองเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่ความสงสัยทำมันทำให้คุณเชื่อว่าคุณคือข้อยกเว้นด้านลบว่าคุณคือคนเดียวที่ไม่สามารถไม่รู้และไม่คู่ควร ฉันใช้เวลาหลายปีเชื่ออย่างนั้นจนในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าไม่มีใครเกิดมาพร้อมความมั่นใจความมั่นใจไม่ใช่สิ่ง ที่มีอยู่แต่แรกมันถูกสร้างขึ้นทีละก้าวผ่านการลงมือทำเล็กๆที่ท้าทายความกลัว ครั้งแรกที่ฉันต้องลงมือทำแม้จะยังมีความสงสัยคือวันที่ฉันตัดสินใจเปิดธุรกิจทำความสะอาดของตัวเองฉันไม่มีประสบการณ์ไม่มีการสนับสนุนและไม่มีแม้แต่แผนธุรกิจแต่มีบางสิ่งในใจที่บอกว่าจงตอบตกลงและฉันก็ตอบตกลง ความกลัวไม่ได้หายไปในตอนนั้นตรงกันข้ามมันยิ่งเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันสังเกตว่าการลงมือทำทุกครั้งแม้จะไม่สมบูรณ์แบบก็ทำให้พลังของความสงสัยลดลง ฉันล้มเหลวหลายครั้งสูญเสียสัญญาทำผิดพลาดพื้นฐาน ถูกปฏิเสธ แต่ทุกความผิดพลาดทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น เพราะความสงสัยไม่สามารถดำรงอยู่ได้เมื่อมีการลงมือทำมันต้องอาศัยความนิ่งเฉยถึงจะอยู่ได้ แล้วคุณล่ะเคยไม่กล้าลองทำอะไรบางอย่างเพราะกลัวว่าจะดูไม่เก่งหรือไม่ คุณเคยพลาดโอกาสไปกี่ครั้งเพียงเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม ความลังเลมักแฝงตัวมาในรูปแบบของความรอบคอบแต่แท้จริงแล้ว มันคือความกลัวที่ปลอมตัวเป็นเหตุผล มันทำให้คุณเชื่อว่าการคิดมากขึ้นจะช่วยปกป้องคุณได้แต่ในความเป็นจริงการคิดมากเกินไปกลับทำให้คุณหยุดนิ่งขณะที่คุณมัวแต่คิดชีวิตกลับเดินหน้าต่อไป โดยไม่มีคุณจิตวิทยาสมัยใหม่เรียกสิ่งนี้ว่าอัมพาตจากการวิเคราะห์ สภาวะที่สมองเข้าใจผิดว่ากำลังพัฒนาเพียงเพราะคิดมาก ทั้งที่จริงแล้วกำลังหนีจากการลงมือทำการศึกษาพบว่ามากกว่าร้อย และเจ็ดสิบของผู้คนมักเลื่อนการตัดสินใจสำคัญออกไปเพราะกลัวความล้มเหลว และสิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อพวกเขาลงมือทำจริงๆ พวกเขาพบว่าความกลัวนั้นใหญ่กว่าความจริงถึงสิบเท่า ฉันเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นกำแพงที่ไม่มีวันข้ามได้แท้จริงแล้ว เป็นเพียงเงาที่เกิดจากความลังเลของฉันเองฉันค้นพบว่าความสงสัยเกิดขึ้นจากการไม่เคลื่อนไหว มันอาศัยอยู่ระหว่างความตั้งใจกับการกระทำ และในช่วงเวลานั้น เองมันเติบโตขึ้น ดังนั้นฉันจึงเรียนรู้ที่จะลงมือทำให้เร็วขึ้น เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ฉันจะไม่ปล่อยให้ความกลัวคิดแทนฉัน ฉันเลือกที่จะลงมือเพราะทุกครั้งที่คุณลังเลความสงสัยจะยิ่งแข็งแรงขึ้น แต่ทุกครั้งที่คุณลงมือมันจะอ่อนแรงลงนี่คือการต่อสู้ที่มองไม่เห็นซึ่ง งงเกิดขึ้นในตัวคุณทุกวันและทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็คือชัยชนะหนึ่งครั้ง ฉันมักจะเปรียบความสงสัยเหมือนวัชพืช หากคุณไม่ถอนมันทิ้งมันจะเติบโตและเข้าครอบงำ ส่วนจิตใจของคุณเริ่มจากสงสัยในความคิดของตัวเอง จากนั้นก็สงสัยในความสามารถและท้ายที่สุดคือสงสัยในคุณค่าของตัวเองจนเมื่อคุณรู้ตัวอีกทีคุณก็เริ่มสงสัย ในชีวิตทั้งชีวิตของคุณเองณจุดนั้นมันไม่ใช่โลกภายนอกที่จำกัดคุณอีกต่อไปแต่เป็นตัวคุณเองที่สร้างกรอบนั้นขึ้นมา ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจประกาศสงครามกับความสงสัยฉันรู้ว่า ถ้าไม่ชนะมันมันจะเป็นฝ่ายทำลายฉัน ฉันเริ่มจากสิ่งง่ายๆฉันเขียนรายการสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำในปีที่ผ่านมาเพราะความกลัวมันเจ็บปวดทุกบรรทัดคือตัวแทนของโอกาสที่ฉันปล่อยให้หลุดมือธุรกิจที่ฉันไม่เริ่มต้นการสนทนาที่ฉันไม่กล้าเปิดและโอกาสที่ฉันไม่คว้าไว้รายการนั้นคือแผนที่ของคุกที่ฉันสร้างขึ้นเอง จากนั้นฉันให้คำมั่นกับตัวเองว่าเป็นเวลาเจ็ดวันฉันจะเผชิญหน้ากับความสงสัยวันละหนึ่งเรื่องบางสิ่งที่ทำให้ฉันกลัวแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นขอในสิ่งที่ฉันต้องการพูดในที่สาธารณะโทรหาคนที่ฉันกลัวจะคุยด้วยหรือพูดคำว่าไม่ในสถานการณ์ที่ ก่อนหน้านี้ฉันจะพูดว่า ใช่ และในแต่ละวันฉันรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้น ความกลัวนั้นยังอยู่แต่พลังของมันลดลง เพราะความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัวแต่คือการตัดสินใจเดินหน้าต่อไป ทั้งที่ยังกลัวและสิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นผู้คน เริ่มสังเกตฉันโอกาสใหม่ๆ เริ่มปรากฏ และที่สำคัญที่สุดฉัน เริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะความมั่นใจไม่ได้มาจากผลลัพธ์แต่มาจากการกล้าซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งคุณเผชิญหน้ากับความสงสัยมากเท่าไหร่คุณ ก็ยิ่งพิสูจน์กับตัวเองว่าคุณทำได้และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจักรวาลจะตอบสนอง วิทยาศาสตร์สมองอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างง่ายดายทุกครั้งที่คุณลงมือทำแม้จะกลัวสมองของคุณจะสร้างการเชื่อมต่อใหม่ ระหว่างการกระทำกับความสำเร็จ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเวลาผ่านไปการลงมืออย่างกล้าหาญจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติสิ่งที่เคยทำให้คุณหยุดนิ่งจะกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการสำหรับฉันก็เช่นกันครั้งแรกที่ฉันขึ้นเวทีฉันตัวสั่น ครั้งที่สิบฉันยังกลัวแต่ครั้งที่หนึ่งร้อยความกลัวกลับกลายเป็นพลังงาน ฉันตระหนักว่าความสงสัยเป็นเพียงสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเติบโต ดังนั้นหากมีบางสิ่งที่คุณเลื่อนมานานบางสิ่งที่คุณรู้ว่า ควรทำแต่ความกลัวทำให้คุณหยุดจงเข้าใจไว้ว่า ไม่มีช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเวลาที่ใช่คือตอนนี้การลงมือทำคือยารักษาความสงสัยการเคลื่อนไหวคือสิ่งที่ทำให้ความกลัวละลาย และทุกก้าวที่คุณเดินไปแม้จะสั่นไหว ก็เป็นชัยชนะเหนือเสียงในหัวที่พยายามทำให้คุณเล็กลง เพราะสุดท้ายแล้วความสงสัย จะมีพลังได้เท่ากับที่คุณยอมให้มันมี และในวันที่คุณตัดสินใจลงมือแม้จะยังไม่รู้สึก พร้อมนั่นแหละคือวันที่คุณจะรู้ว่าคุณพร้อมมาตลอด หากมีสิ่งหนึ่งที่คุณควรจดจำไว้นั่นคือความสำเร็จ ไม่ได้เริ่มจากภายนอกแต่มันเริ่มจากภายในตัวคุณการเปลี่ยนแปลงในความคิดคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้เมื่อคุณเลือกลงมือทำแม้จะมีความกลัวทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนไปคนที่อยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น ไม่ได้โชคดีกว่า หรือมีพรสวรรค์มากกว่าพวกเขาเพียงแค่คิดต่างออกไปพวกเขาเข้าใจว่าความกลัวความสงสัย และความเชื่อที่จำกัดตัวเองจะไม่หายไปแต่จะอ่อนแรงลงเมื่อคุณเลือก ที่จะลงมือ ดังนั้นจงจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอเวลาที่เหมาะสม เพราะคุณเองคือเวลาที่เหมาะสม และทุกความคิดใหม่ ทุกการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้คือก้าวหนึ่งสู่เสรีภาพของคุณหากข้อความนี้แตะต้องบางสิ่งในหัวใจคุณอย่าหยุดอยู่ตรงนี้วิดีโอต่อไปกำลังปรากฏบนหน้าจอ และในนั้นคุณจะก้าวขึ้นสู่ระดับใหม่ของปัญญากลายเป็นตัวคุณที่ดีกว่าเดิมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันฉันจะรอคุณอยู่ที่นั่น เพราะสิ่งที่ดีที่สุดยังอยู่ข้างหน้า